สวัสดีครับ วันนี้เอาไฟฉายหนึ่งตัวมารีวิวและแนะนำกันนะครับ ตัวนี้ เป็นไฟฉายจาก ร้านแบตเตอรี่ไทยแลนด์นะครับ ที่พี่แกส่งมาให้ รีวิวส่งมาให้ใช้นั่นแหละ แต่แกก็ฝากบอกว่าฝากเชียร์ด้วย นะครับ แล้วผมก็เลยเต็มใจที่จะรีวิวให้ แต่ว่า ตั้งแต่ น่าจะช่วงเดือนธันวานะครับ ขออภัยจริงๆ ไม่มีเวลารีวิวให้จริงๆนะครับ เพิ่งจะมีเวลาวันนี้ก็เลยเออเอามารีวิว แล้วก็ผ่านการใช้งานมาแล้วจริงๆนะครับ ไม่ได้แบบรีวิวแบบนั่งทิปรีวิวนะ อ่าจะได้มาเล่าให้ฟังว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไง ก่อนอื่นเลย เดี๋ยวบอกราคาก่อนนะครับ <coughs> ไฟฉายตัวนี้ ราคาอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ กว่าบาทนะ ถ้าผมจำไม่ผิด ผมลงคลิปกับราคาแล้วก็ช่องทางการซื้อไว้แล้วใน วิดีโอสั้นของทาง ของทาง YouTube นะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะ รุ่น Warsun นะครับ นี่แสงกลางคืนก็จะประมาณในคลิปเลยนะ ลองไปดูกันได้นะครับ ช่องทางสั่งซื้อก็จะนี่ครับ Facebook ตัวนี้เลย เข้าไปกันได้นะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูตัวไฟฉายและก็รายละเอียดกันนะครับอ่าเพิ่งมีเวลารีวิวจริงๆนะครับ ขอโทษสปอนเซอร์ที่ส่งมาให้จริงๆนะครับ แต่ก็ดีนะครับ มีเวลาใช้งานกับเวลาทดสอบเยอะ เออ ก็ดีเสียต่างกันนะครับ แต่ว่าก็กราบขออภัยที่รีวิวให้ช้านะครับ ตัวนี้ไฟฉายยี่ห้อ Warsun นะครับ ของจีนนะ แต่คุณภาพดีนะ รุ่น เอส ไอ แปดแปด นะครับ นี่มี คิว อาร์ Code กับขูดตัวนี้เพื่อ ชมว่ามันเป็นของแท้หรือเปล่าด้วยนะครับ เอาไว้เช็คเนาะ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นสเปคคร่าวๆนะครับ น้ำหนัก เจ็ดสิบสอง กรัมนะครับ วัสดุ เอ บี เอส ตัวหลอดเป็น แอล อี ดี นะครับ ขนาด ห้าสิบห้าคูณสี่สิบ มิลลิเมตร ครับ สายชาร์จเป็น Type C นะ ก็จะประมาณนี้ นะครับ ตัวกล่อง ด้านในกล่องก็จะ มีแค่นี้กับตัวสายชาร์จที่เป็น Type C สายเส้นแดงๆนะครับ พอดีผมไม่ได้หยิบมา ผมเสียบกับหัวชาร์จอยู่เนาะ อ่า ส่วนสเปคอื่นๆที่เกี่ยวกับระยะใช้งานเนี่ย เขาไม่ได้มีบอกนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่า มันใช่หรือเปล่า ภาษาอังกฤษก็ไม่ได้เรื่องอยู่แล้ว มาเจอภาษาจีนนี่หนักเข้าใหญ่ เดี๋ยวขอ translate แป๊บหนึ่งนะครับ รายการเราแบบ ช่องเรานี่แบบรีวิวกันแบบเนื้อเนื้อสดๆเพียวๆเลยนะ อ่าเขาบอกว่า มีระบบกันน้ำ แล้วก็ไอ้ด้านล่างหกผม ตอนแรกผมเข้าใจว่า เป็นเอ่อ ใช้งานได้หกชั่วโมงหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ เป็นเขาบอกว่ามีการเปลี่ยนเกียร์หกระดับ <laughs> ฟังก์ชันหกอย่างนั่นแหละ น่าจะแบบนั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูรายละเอียดตัวไฟฉายกันนะครับ คลิปแสงไปดูได้ในในวิดีโอสั้นที่ผมลงในช่อง YouTube นะ อันนี้แสงมันยังไม่มืดนะ การประกอบนี่ดีเลยนะ ราคาตีไปว่าไม่เกินสามร้อยนะครับ ย้ำว่าไม่เกินสามร้อยได้ขนาดนี้ผมว่าเจ๋งนะ จุดเด่นของเขาเลยคือเขาจะมีเซ็นเซอร์ตรงนี้นะครับสำหรับ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรล่ะ มีวัตถุผ่านหรือมือผ่านเนี่ย มันจะดับเองเปิดเอง อ่า เดี๋ยวผมมาเล่นให้ดูนะครับ แล้วก็ไอตัวสายรัดหัวเนี่ยสามารถถอดได้นะครับ ก็ปรับปรับระดับอย่างนี้ได้นะครับ นี่ชื่อรุ่นนะครับ ใช้ไฟอยู่ที่ สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ กำลังอยู่ที่ ห้า วัตต์แม็กซ์สุดนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตัว เอ่อ ไอตัวเนี้ยสามารถถอดชาร์จได้นะครับ ตัวฝาท้ายนี่ แบตเตอรี่ก็น่าจะอยู่ด้านหลังนี่แหละนี่ครับ เอาไว้กันน้ำนะครับ มันถามว่ามันกันน้ำได้แบบเราทำหล่นลงน้ำแล้วมันกันได้เลยไหมผมว่าไม่น่าถึงขนาดนั้นนะ น่าจะได้แค่ละอองฝนอะไรเบาๆนะครับ พอดูแล้วมันไม่ได้มีซีลยางกันน้ำนะครับ อ่า เราอย่าไปคาดหวังเยอะนะ ย้ำว่าราคามันไม่ถึงสามร้อยนะครับ จะไม่ถึงสามร้อยเนี่ยเทียบกับไฟฉายบ้านๆที่เราใช้กันอยู่เนี่ย <coughs> ผมว่ามันคุ้มแล้วนะครับ คุ้มแล้ว ปิดฝาได้นะครับ ตัวหลอดก็จะมีให้ หนึ่ง สอง สาม มีสามหลอดนะ มีไฟสีขาว สีส้ม แล้วก็สีแดงตรงขอบนี้ เดี๋ยวผมเปิดให้ชมเลยแล้วกัน ก่อนใช้งานต้องเปิดจากปุ่มสีกลมๆตรงนี้ก่อนนะครับ กดหนึ่งครั้งปุ๊บ พอมันเป็นไฟอย่างนี้ เหมือนเช็คสถานะแบตเตอรี่ด้วยนะ ว่ามันหมดหรือไม่หมด เอ่อ <coughs> ถ้ามันยังไม่หมดมันจะเป็นสีฟ้าแบบนี้นะครับ แต่ถ้ามันหมดแล้วหรือใกล้หมดเนี่ย มันจะเป็นสีแดงๆนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ นี่ครับ แล้วก็กดด้านขวาหนึ่งครั้ง คือการเปิด นี่โหมดแรกนะครับ เป็นไฟสีขาว กดอีกหนึ่งครั้ง เป็นไฟสีขาว อ่า แบบปรับระดับลงนะครับ หนึ่งครั้งสีขาวกระพริบ อีกหนึ่งครั้งเป็นไฟสีเหลืองนะครับ เหลือง เอ่อ อมส้มนะครับ อันนี้สวยนะ ไฟตัวนี้เอาไว้เป็นแสงถ่ายรูปหรือว่าตั้งเป็นโคมไฟอ่านหนังสือก็ได้นะครับ เนี่ยสวยนะ ไฟตัวนี้ กดอีกหนึ่งครั้ง อ่ะ เดี๋ยวพอดี ถ้าน่าจะประมาณ สองสาม วิ มันจะ มันจะจำโหมด แล้วก็มันจะตัดปิดไปเลยนะครับ ต้องเปิดใหม่อีกรอบนึง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า โหมดที่ห้าจะเป็นตัวนี้นะครับ ไฟสีแดงนะครับ ก็เอาไว้เปิดฉุกเฉินได้ นี่กดหนึ่งครั้ง เป็นโหมดที่หก เป็นไฟสีแดงกระพริบนะครับ เป็นไฟฉุกเฉินเอาไว้แบบ เอ่อ เวลารถเสียอะไรอย่างนี้นะครับ สามารถใช้งานได้ หมดแล้วนะครับ หมด ก็มีหกโหมดนะครับ ส่วนถ้าจะใช้โหมดเซ็นเซอร์ตัวนี้ให้กดตัวนี้หนึ่งครั้งนะครับ แล้วกด ปุ่มด้านซ้ายนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่เห็นไหม มันจะเปิดเองปิดเองเมื่อมีวัตถุผ่านหรือมือผ่านนะครับ นี่เปิด อ่ะปิด อ่ะเปิด อ่ะปิด อ่ะเห็นไหม ถ้าใช้โหมดนี้อยู่มันจะมีไฟแดงๆตรงนี้ขึ้นด้วยนะครับ นี่ แต่ถ้าเป็นโหมดธรรมดารู้สึกว่าจะไม่ขึ้นนะ อ่ะเห็นไหมโหมดธรรมดาจะไม่ขึ้น ถ้าเป็นโหมดเซ็นเซอร์จะมีไฟแดงขึ้น นี่เห็นไหมครับ เซ็นเซอร์อ่ะก็เหมือนกันนะครับ สามารถเปลี่ยนเป็นโหมดทั่วๆไปเหมือนพวกนี้ได้นะครับ นี่กระพริบก็เปิดปิดได้ นี่ครับ อ่า สีเหลืองก็เหมือนกันนะครับ นี่เปิดปิดได้ฟาบ ฟาบ อ่า สีแดงก็เหมือนกันนะครับ เปิดปิดได้ ชึบ ชึบ นี่ครับ นี่โอเคนะครับ ประมาณนี้ แต่ผมก็ ยังไม่ค่อยเห็นประโยชน์สำหรับเซ็นเซอร์ตัวนี้เท่าไหร่นะครับ ไม่รู้ว่าใส่มาทำไมนะครับ หมายถึงว่าส่วนตัวที่ผมใช้งานในชีวิตประจำวันนะนะ ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ก็คือใช้จริงๆก็คือ เอ่อ โหมดธรรมดานะครับ นี่ ครับ แสงก็ประมาณนี้เลยนะ นี่ครับ ความสว่างก็ประมาณนี้นะ เห็นไหมครับ ระยะที่ใช้งานแบบจริงจังเนี่ย ประมาณ <coughs> ที่ตาผมมองเห็นนะ ที่ผมว่าชัดนะ ประมาณ สามถึงสี่ เมตรนะครับ เต็มที่ถ้าคนสายตาดีหน่อย อันนี้ผมย้ำก่อนว่าผม สายตาสั้นนะครับ แล้วก็เวลากลางคืนเนี่ย <laughs> ผมแม่งเหมือนคนตาบอดมองอะไรไม่ค่อยชัดไม่ค่อยเห็นนะครับ ถ้าคนสายตาดีปกติทั่วไปก็น่าจะระยะ สี่ถึงห้า เมตรได้นะครับ ระยะในการวางผลในการส่องนะ ส่วนเลยนั้นก็จะอาจจะส่องได้แต่ไม่ค่อยชัดมากนะครับ ประมาณนี้ นะครับ สำหรับไฟตัวหลักนะ ตัวหลัก ส่วนระยะเวลาในการใช้งานแบบจริงจังเนี่ย ผมลองเปิด เปิดส่องให้แสงสว่างเนี่ย ตอนนั้นผมมานั่งเล่นที่ที่ตรงนี้แหละ ก็คือมันเป็นที่มืดเนาะ ก็เลยเปิด เปิดทิ้งไว้ ก่อนหน้านี้ก็เปิดบ้างไม่เปิดบ้างนะครับ แต่ระยะ เวลาใช้ต่อเนื่องรวมๆเนี่ยประมาณสองชั่วโมง ได้นะครับ สองชั่วโมงนิดๆเลยแหละ ตีไปสักสองชั่วโมงกว่าๆก็ได้นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ใช้เปิดนู่นเปิดนี่ส่องของทั่วๆไป เหมือนกันนะครับ แต่พอต่อเนื่องจริงๆเนี่ยสองชั่วโมงเต็มๆเลยนะ เปิดตั้งแต่ช่วงหกโมงอ่ะถึง เอ่อสองทุ่มนะครับ หกโมงหนึ่งทุ่มสองทุ่มอ่าใช่ประมาณสองชั่วโมง มันถึงเริ่ม drop แสงลงแล้วมันก็ดับไปนะครับ ก็คือแบตหมดนั่นเอง ในราคาสามร้อยใช้งานได้เต็มที่สองชั่วโมงนิดๆเนี่ยผมถือว่าคุ้มค่านะ เนี่ยแล้วน้ำหนักมันเบานะครับ เบามากๆเลย ส่วนใหญ่ผมพกใส่กระเป๋าไว้เลย อ่ากระเป๋าสะพายข้างไว้เลย มันพกง่ายไหมพอพับก็ประมาณนี้เหลือแค่นี้ ครับ แต่ต้องเป็นกระเป๋าที่ใบใหญ่หน่อยนะครับ อย่างเช่นกระเป๋าสะพายข้างของห้าหนึ่งหนึ่งของผมนะ อ่า ไว้สำหรับเวลา <coughs> เวลาเดินทางกลางคืนแล้ว รถเสียหรือหลอดไฟหน้าขาดเนี่ยก็ใช้ตัวนี้ ใส่ที่หัวแล้วก็ส่องไฟขี่กลับบ้านได้เลยสบายๆนะครับ อ่าสบายๆ นะครับ นี่หรือว่าท่านจะเอาไว้ใช้งานทั่วๆไปในบ้านก็ได้นะครับถ้าไม่ชอบสายก็ถอดออกได้นะครับ เนี่ยมันถอดออกได้นะ เห็นไหมครับ เนี่ยมันเป็นร่องตัวนี้เราก็ดึงออกมาปุ๊บเราก็เหลือแต่ตัวนี้เป็นไฟฉายก็ได้นะครับ อ่า ซึ่งราคาสามร้อยบาทได้ฟังก์ชันได้แบตอึดขนาดนี้ผมว่าคุ้มนะ ว่าคุ้มนะใครหาไฟฉายคาดหัวราคาเบาๆอยู่ถามว่าเอาไปใส่วิ่ง วิ่งกลางคืนได้ไหมผมว่าก็ สองชั่วโมงเนาะ สมมติวิ่งสัก ช่วงประมาณตีห้า ตีห้าก็ได้ถึงช่วงเช้าหนึ่งโมงผมอ่าหนึ่งโมงเช้าเลยผมว่าได้นะ ได้นะครับไปใส่วิ่งได้นะครับ แต่ว่า ระยะในการส่องเนี่ยมันอาจจะไม่ไกลมากมันไม่ใช่แสงออกแนวแสงพุ่งเท่าไหร่ ครับมันเป็นแสงแนวแสงกว้างนะครับ เป็นแนวแสงกว้าง แล้วก็ มันไม่ได้ กันน้ำแบบเต็มที่เท่าไหร่เวลาเจอฝนหรือ เจอเหงื่อเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันจะ ทนสภาพพวกนั้นไหวหรือเปล่านะครับเพราะโดยราคามันด้วยเนาะแต่เรื่องงานประกอบวัสดุอะไรเนี่ยโอเคเลยนะเนี่ยดูใกล้ๆนะครับ อ่า โอเคนะครับ ราคาความคุ้มค่าฟังก์ชันเต็มสิบให้ อ่า ผมให้แปดเต็มสิบนะครับให้แปดเต็มสิบ นะครับ ก็คือแบบสูงเลยคะแนนสูงเลยนะครับส่วน ข้อพิจารณานะครับ <coughs> คือ ข้อพิจารณาคือ มันเปิดค่อนข้างจะยุ่งยากนิดนึงนะครับใช้คำว่านิดนึง เพราะ เอ่ออย่างแฟนผมหยิบไปใช้เนี่ยเขาบอกว่า อะไรทำไมต้องกดหลายอย่างหลายปุ่มทำไมมันกดยากอ่าแสดงว่าผู้ใช้งานจริงๆทั่วไปเนี่ย เขาก็จะมองแบบแบบเหมือนแฟนผมแหละว่ามันมันค่อนข้างจะกดยากทำไมไม่กดทีเดียวติดเลย อะไรประมาณนี้หรือกดค้างหรือกด double ติดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ เห็นไหมครับว่ามันกดอย่างนี้ไม่ติดเลยนะต้องกดตัวแรกก่อนอ่าแล้วค่อยกดตัวสอง อ่าเห็นไหมครับถึงจะติด ซึ่งบางคนใช้ไม่เป็นก็อาจจะกดอย่างนี้อ้าวไม่ติด อ่ากดอย่างนี้ทำไมไม่ติดต้องกดสองอย่างอีก เนี่ยครับเนี่ยครับคือข้อพิจารณานะมันค่อนข้างจะ ขั้นตอนในการเปิดมันต้องกดสองครั้งนะครับในการเปิด นะครับ อ่าถ้า เป็นไปได้นะผมอยากให้พัฒนาอย่างเช่นว่า เอ่อจริงอยู่ว่าเอาโหมดนี้เอาไว้สำหรับเซฟในการปุ่มหลงเปิดเอง ก็ได้แต่ว่าถ้า ถ้าเป็นไปได้อยากให้เพิ่มฟังก์ชันตัวนี้ขึ้นมานะครับ คืออาจจะกดค้างแล้วเปิด อ่า แล้วกด double click เร็วๆก็ได้ อ่า แล้วเปิดเอง อย่างเงี้ยครับ ก็ได้นะครับ เพราะว่าเวลาอยู่ในกระเป๋าเนี่ยมันไม่มีโอกาสที่จะ อย่างนี้แล้วเปิดเองได้หรอกครับนะเต็มที่มันก็คืออาจจะโดนไปทีนึงเนี่ยโดนไปทีนึงแค่นั้นแหละ นะครับ อันนี้คือข้อพิจารณานะที่อยากให้เพิ่ม แต่ว่าด้วยราคามันด้วยแหละผมเลยให้แปดเต็มสิบไปเลยนะครับ ราคามันไม่ได้สูงมากไม่ได้ อะไรมากให้อภัยได้นะครับ ให้อภัยได้ ก็ไปซื้อไว้ใช้งานกันได้นะครับ ช่องทางก็บอกไปแล้วใน YouTube ในคลิปวิดีโอสั้นนั่นเองครับ ส่วน ท่านใดที่หาหาไม่เจอหรืออะไรก็ทักมาในคอมเมนต์ได้นะ เดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้นะครับ ซื้อกับร้านพี่ชายท่านนี้ซึ่งเป็นสปอนเซอร์ให้เรามา เอ่อสองรอบแล้วนะครับ แล้วก็รอบที่สามพี่แกส่งไฟฉายมาอีกหนึ่งตัวกับ เอ่อเป็นที่เปิดขวดเป็นพวงกุญแจเป็น carabiner นะครับ อันนั้นเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวหาโอกาสแจกสมาชิกนะครับ ได้มาสามอันมั้ง ตัวพวงกุญแจนะ เดี๋ยวหาโอกาสแจกนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้พี่แกก็แจกไฟฉายมาแล้ว รุ่น อี ดี ซี Flashlight วี สาม วี เจ็ด ซึ่งราคาไม่ใช่ถูกนะครับ ห้าร้อยถึงแปดร้อย บาทเลยนะไอ้พวกนั้นนะ แพงอยู่นะ อันนี้แกก็ส่งมาให้ใช้งานเลยแล้วก็ <coughs> เอาไว้รีวิว feedback ย้อนหลังกลับไปว่ามันเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างครับ ก็เลย เพิ่งมีโอกาสได้รีวิวนะครับ ก็กราบขอบพระคุณแล้วก็กราบขอโทษอีกครั้งที่รีวิวให้ช้า นะครับ โอเคนะ โอเค ซึ่งอนาคตมีอะไรใหม่ๆ ถ้าอยากส่งมาให้ก็ส่งได้นะครับ เดี๋ยวมีโอกาสผมมารีวิวให้อีกครั้งนะครับ พี่ขอบคุณมากนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับกับ ไฟฉายคาดหัว รุ่น Warsun นะครับ <coughs> เอส ไอ แปดแปด ถ้าใดสนใจไปสามารถตามกันได้สามร้อยบาทคุ้มซื้อไปเถอะโยนไว้ในรถหรือว่า ติดกระเป๋าไว้ก็ได้นะครับ ผมว่าดีนะผมว่าดีเลย เพราะว่า ไฟฉายธรรมดาที่เราเปิดใช้มือเปิดที่ไม่ใช่คาดหัวนะครับ มันก็ดีใช้งานฟังก์ชันทั่วไปได้ แต่ถ้าท่านใดที่ ทำงาน กลับกลางคืนบ่อยๆ มีโอกาสรถเสียหลอดไฟขาดต้องใช้เป็นคาดหัว ถึงจะเหมาะถึงจะคล่องครับ หรือแม้แต่พี่ๆเพื่อนๆที่เป็นกู้ภัยหรือ ทำงานที่มันได้โลดโผนได้ปีนป่ายนะยังไงก็สู้คาดหัวไม่ได้ นะครับ อันนี้ผมมองว่ามันสะดวกและดีคนละแบบเนาะ โอเค ประมาณนี้สำหรับการรีวิวนะครับอ่า Warsun ไอ เอส ไอ แปดแปด นะครับ ราคา สองร้อย น่าจะ สองร้อยแปดสิบห้า หรือ แปดสิบเก้า บาทนี่แหละ สองร้อย ปลายๆนี่แหละ นะครับ ลองไปตามกันได้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดฝากกดติดตามด้วยนะครับ นะครับ อันนี้บอกไว้เลยว่าที่เพื่อนๆกดไลค์หรือกดติดตามผมเนี่ย ผมไม่ได้เงินจาก YouTube นะ ผมไม่ได้เงินจาก YouTube เพราะว่าเหมือน YouTube มันมองว่ามันเป็นเกี่ยวกับพวกอาวุธพวกอะไรอย่างนี้แหละ ก็เลยไม่ได้ตังค์นะครับ แต่รีวิวเพื่อจะ ให้เพื่อนๆรับชมกัน แล้วก็อย่าง พี่ๆน้องๆที่ติดตามผมอยู่เขาก็ชอบนะครับ เพราะว่าผมใช้งานจริงๆ รีวิวจาก ประสบการณ์จริงนะครับ อาจจะ ไม่สู้ช่องใหญ่ๆที่เขารีวิวหรอกแต่ว่ามาเล่าด้วยประสบการณ์จริงๆเลยอะเออว่าแม่งดีเสียอะไรตรงไหนจะได้รู้กันไปเลยนะครับ อ่าอย่างนี้สปอนเซอร์เขาให้มาก็จริงแต่ผมไม่ได้อวยทั้งหมดนะเห็นไหม ผมก็รีวิวตามจริงว่ามีข้อพิจารณาหนึ่งคือมันใช้งานยากหน่อยๆนะครับแต่อย่างอื่นให้อภัยได้หมดเลยแล้วก็ ข้อพิจารณาอีกอย่างหนึ่งคือมันไม่ได้กันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคนะครับประมาณนี้ ก็ น่าจะ ครบถ้วนแล้วแหละโอเคนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับผม